ทำนายความฝัน ฝันว่ามีภรรยาสองคน ฝันว่ามีเมียสองคนเป็นฝันไม่ดี แปลว่าชีวิตในครอบครัวของท่าน จะเกิดการระหองระแหงมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกัน หน้าที่การงานกิจการงานของท่านก็เกิดความยุ่งยาก มีดวงต้องเสียเงิน เลขนำโชค หก แปด หก แปด แปด สอง แปด สอง ฝันว่ามีเมียสองคนนี้ ถ้าหากตัวท่านทำธุรกิจที่เอ่อจะต้องใช้ ใช้ ความสามารถพิเศษเฉพาะทาง หรือเป็นความสามารถพิเศษที่ว่าคนอื่นเขาอะไม่มีอย่างท่านอะ เช่นแบบคือบางคนเนี่ยเหมือนกับว่า เอ่อ จะเป็นคนที่ มีความสามารถที่ไม่มีใครเหมือน หรืออาจจะเป็นงานที่ว่าต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัว เช่น งานวาด งานศิลปิน หรือว่าเป็นพวกศิลปิน พวกดารางานออกแบบ เป็นนักวาดรูป เป็นนักปั้น เป็น พวกปั้นรูปภาพหรืองานพวกศิลปินอะไรประมาณเนี้ย มันก็จะเกี่ยวกับว่าการฝันว่ามีภรรยาสองคนเนี้ยในบางครั้งเนี่ย มันก็อาจจะหมายถึงการมีชื่อเสียง มีชื่อเสียงในผลงานเป็นสองด้าน มีทั้งคนที่ชื่นชม มีคนที่ชื่นชมในผลงานศิลปะของท่าน และก็มีคนด่า เช่นภาพ ภาพพระพุทธเจ้าปางอุลตร้าแมน ก็มีทั้งคนชอบ คนชอบก็มี คนไม่ชอบก็มี ฝันเห็น ฝันว่าตัวเองมีเมียสองคนเนี่ย ต้องระวังเกี่ยวกับ เอ่อ จะถูกวิพากษ์วิจารณ์ ตัวท่านเนี่ยอาจจะถูกวิพากษ์วิพาวิจารณ์ มีคนวิพากษ์วิจารณ์ท่านไปในทางเสียหาย หรือเอาความลับมาแฉ จนทำให้ฉาวโฉ่เสียชื่อเสียงได้ค่ะ